สิ่งบันทึกเหตุการณ์ <laughs> อย่างดีเลยนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่มาเรียมครับพี่มาเรียมก็จำได้ คือตอนนั้นมันมันสับสนวุ่นวายจนเราก็ได้ข้อมูลนั้นมาข้อนี้มาเราก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นข้อมูลอะไร แต่พอมาถึงตรงนี้เราเริ่มจำได้ คุณความจำได้ว่า หนึ่งมันมีการ รับบริจาควันที่สิบสองแค่นี้ก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วครับ รับบริจาคทำไมวันที่สิบสอง เสียดายครับว่ามันอาจจะไม่มีการ พยายามนำขึ้นเรื่องนี้ไปขยาย ให้มันเป็นผล ทั้งที่มีคน กระทำจริงๆก็ไม่มีการหาข้อมูลเรื่องนี้เลย นะครับ ขอให้ข้อมูลนี้ไปถูกบรรจุ ในวันสองวันนี้นะเออในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับขอให้ข้อมูลนี้เป็นส่วนหนึ่งในการบรรจุเข้าไปใหม่ในสำนวนนะครับ นะเรื่องแบบนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องรับ รับบริจาคแล้วก็อย่างที่เราทราบครับไม่รู้ว่าการสัมภาษณ์นั้นน่ะ มันเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อเรายืนยันว่าเขารับบริจาคตั้งแต่วันที่สิบสอง ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ครับที่เขาไปสัมภาษณ์ว่า ที่พิธีกรบอกว่าเฮ้ยมีคนพยายามบอกว่าคุณหากินกับ กับ กับศพหรือเปล่าเนี่ยเขาก็บอกว่า อ๋อวันนั้นเนี่ย ตอนขับรถไปรับ ขับรถไปรับน้องที่อุบล แสดงว่าไปรับศพ แต่ถ้าเขาบอกขับรถนี้สมมติว่าเขาพยายามคิดถึง ตอนวันที่สิบหก สิบเจ็ดสมมตินะหมายความว่า พาศพไปจริงๆหลังวันที่สิบสี่แต่ทำไมคุณพูดตรงนี้ว่าเหมือนจะให้คนเข้าใจว่าคุณเพิ่งมารับบริจาคหลังจากนั้นซึ่ง อันนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันย้อนแย้งกันเพราะตอนเขาสัมภาษณ์นั้นเขาบอกว่า เอ่อ ขณะที่ไปรับศพเพราะว่าเขาให้ไปรับศพเวลานั้น ก็มี เอส เอ็ม เอส เรียกว่าส่งมาทางเครื่องเขาทางนี้เขาบอกว่า ขอบัญชีหน่อย จะโอนเงินเข้าไปทำบุญ เขาก็บอกว่าเขาปรึกษาทุกคนที่ไปด้วย แล้วก็โทรมาหา อ่าชื่อนอหนู แล้วก็เอาบัญชีคนชื่อนอหนูเนี่ย เรียกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็ สบาย ให้โอนตรงเลย จากนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็ไปโพสต์ บัญชี หน้าเพจก็เลย เหมือนจะบอกว่า อันนี้มันโกหกไม่ได้ครับ เหมือนคุณจะบอกว่าเพิ่งมาจะเป็นการครั้งแรก ในการรับบริจาคว่ามีคนอยากทำบุญด้วยเพราะว่าช่วงโควิดก็เลยเห็นว่า โอนมาเลยดีกว่าโอนมาเลยดีกว่าโอนตรงมาเลย คำพูดแบบนี้เหมือนกับว่าไปตอบ ไปตอบพิธีกรเหมือนคุณเริ่มที่จะบริจาคครั้งแรกตอนไปรับน้องที่ อุบล แต่คุณโกหกคนในสังคมไม่ได้ พิธีกรเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่จริงๆคุณรับบริจาค ตั้งแต่วันที่สิบสองเนี่ยทุกคนยืนยันไหนยืนยันอีกทีครับใครคิดว่าเป็นวันที่สิบสองจริงๆขอ หัวใจรัวๆครับหัวใจดำๆยิ่งดีนะเสียใจกับน้องเขา ข้อนี้มันเป็นพิรุธหมดเลย ขอให้สำนวนนี้ได้บรรจุเข้าไปนะครับ คืนที่สิบเอ็ดที่ขึ้นไปกลางคืนนั้นน่ะไม่ใช่เขาเอาผลไม้ไป ไปทิ้งเหรือคะ เอาผลไม้ไป ไปที่นั่นเหรือคะไม่ใช่ไปทิ้งไปที่นั่นใช่ไหมฮะ อ่านะครับบริจาคก่อนนะครับบริจาคก่อน ดังนั้นคำนี้ อาจจะพูดเฉพาะหน้าของพิธีกรพิธีกรเขาก็เลยไม่รู้ เขาก็เลยเข้าใจว่าเหมือน อ่ารับบริจาค หลังจากไปรับเด็กมา แสดงว่าไปรับเด็กมาก็คงหลังจากพบศพแล้ว ซึ่งอันนี้มัน มันหลอกลวงคนไม่ได้เพราะว่าคุณรับอ่าคุณเปิดรับสมัครอ่าเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันที่สิบสอง ข้อมูลเหล่านี้มันหายไปได้ยังไง ข้อมูลเหล่านี้มันหายไปได้ยังไงมันเป็นหลักฐานได้นะครับ มันเป็นหลักฐานได้นะหลักฐานนี้ยืนยันว่าน้องหาย ก่อนเก้าโมง เออโทษทีหลักฐานอย่างนี้มันทำให้เห็นว่าน้องตายตั้งแต่วัน น้องตายเหรอน้องตายไวเหรอ หมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่า อ่าอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าหลักฐานอย่างนี้แสดงว่า มีการรู้ว่าน้องตายแล้ว เมื่อมีการรู้ว่าน้องตายมันก็พินาศสิครับเพราะว่า แต่ศพไปอยู่บนเขามันก็พินาศสิครับจะ คิดสิคิดสิ กรณีแบบนี้ครับก็คือเห็นว่า รับบริจาคแต่วันที่สิบสอง เพราะว่ามีคน บอกว่า มีคนโพสต์อ่ามีคนแคปมาพวกเราเห็นว่าเหมือนกับการ อาร์ ไอ พี ตั้งแต่วันที่สิบสอง ก็แสดงว่ามีการพบศพเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่มีพระเจ้าตาบอกว่าได้ไปอัญเชิญวิญญาณแสดงว่าทุกคนรับรู้คำว่าอัญเชิญวิญญาณแสดงว่ารู้ทั้งหมู่บ้านเอ้ยรู้ทั้งครอบครัว เราวิเคราะห์อย่างนี้ถูกไหมครับ วิเคราะห์อย่างนี้ถูกไหมครับ หนึ่ง อาร์ ไอ พี ตั้งแต่วันที่สิบสอง สอง ไป คำว่าไปเชิญวิญญาณเนี่ยมันคือการรับรู้อย่างปกติแล้วนะครับว่า เออ ไปเจออยู่บนเขา กลัวน้องว่าจะอยู่บนเขาก็เลยไปเชิญมาก็คือแสดงว่าวันที่สิบสี่เป็นการอำพราง วันที่สิบสี่ก็เป็นการอำพราง เนี่ยเรื่องแบบเนี้ย เป็นการอัญเชิญนะฮะไม่ใช่ง่ายนะครับต้องคุณต้องไปเชิญคุณต้องไปนิมนต์พระ แสดงว่าเป็นการรับรู้กันอย่างกว้างขวาง ไปนิมนต์พระ เตรียมอุปกรณ์การเชิญจุดธูปจุดเทียน แล้วบอกว่าอยู่ในถ้ำ มันแสดงว่าเรื่องนี้มีคนรู้หมดแล้ว ส่วนคนช็อกแสดงว่าช็อก ช็อกก่อนวันที่สิบสอง เพราะตั้งตั้งแต่วันที่สิบสองต้นมาเขาห่มผ้าขาวเขานุ่งขาวแต่เขาแบบ แบบเบลอเบลอ จะไปไหนก็ไม่ไปจะไปทำอะไรก็ไม่ไปเพราะว่าเบลอเบลอเหมือนไม่มีแรง เป็นไปได้ไหม เรื่องแบบนี้เสียดายครับ เขา เขาโอนทิ้งเลยครับเพราะว่า เขาเปลี่ยนเวลาน้องน้องหายใหม่เรื่องแบบนี้ก็ไม่จำเป็นและเรื่องแบบนี้ไม่ถูกบรรจุในสำนวน เพราะเขาเริ่มใหม่เขาฉลาดนะ ไปเริ่มใหม่เลย เพื่อ ไม่ให้มันเป็นปัญหาต่อไป ในทางข้อมูลที่มันสับสนวุ่นวายแล้วก็มัน มันแย้งกันไปหมดเลย ดังนั้นขอให้เรื่องนี้ ยังปรากฏอยู่กับคนที่ คนที่สี่กอ ขอให้เรื่องที่พวกเราเล่าเนี่ยมันอยู่ในความทรงจำของคนที่อยู่สี่กอ คือชาวบ้านที่กก กกกอกนะครับขอให้เรื่องนี้มันอยู่กับพวกเขาขอให้เขามีหลักอ่าให้เขามีหลักฐานแล้วก็เขาแอบเก็บไว้ ไม่บอกใคร ขอให้พยานบุคคลยี่สิบกว่าปากนะ จงเผยออกมาให้หมดว่าวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมันเกิดอะไรขึ้น แค่บ่าวเออ แค่สาวปานคนเดียวก็ทำให้ คนบางคนอยู่ไม่ได้แล้วครับ แสดงว่ามันมีอิทธิพลมันมีผลรุนแรง มันมีผลรุนแรงนะครับคุณแก้ปัญหาไม่ได้เลยครับที่พระเจ้าตาบอกว่าเชิญพระไป เชิญดวงวิญญาณแสดงว่าการที่จะตกลงกันว่าให้ไปนิมนต์พระ คุณก็ต้องเตรียมเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะไปทำแสดงว่ามันมีหลายคนมันมีหลายคนจบไหม จบนะ ดังนั้นเรื่องนี้เราไม่ได้รู้แต่ว่าถ้ายังมีบุคคลยี่สิบกว่าปากของฝ่ายจำเลยเนี่ย น่าสนใจครับ ยี่สิบปากแสดงว่าเขา ยังจำวันที่เกิดเหตุในวันที่สิบเอ็ด ปีหกสามได้ ถูกต้องไหม อันนี้คุณแก้ไม่ได้แล้วนะครับเรื่องนี้แก้ไม่ได้แล้วนะครับแก้ไม่ได้แล้วนะขอบคุณมากครับสองร้อยสี่สิบสามนะครับสองร้อยสี่สิบสามนะครับผมพูดมาแล้วหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอโอ้กำลังมันเลยหนึ่งชั่วโมงนะ ชัดเจนนะครับ น้องอยู่บนชั้นสองค่ะอาจารย์เขาไม่เขา เขาไม่เดินหาเพราะรู้ว่าน้องอยู่ไหน ตอนแรกอยู่ พระเจ้าตาก็มา <laughs> เอ้าคุณนดินบอกว่าอยู่ ถ้ำอยู่ชั้นสองใช่ไหมฮะ คือให้เราเข้าใจนะครับว่าหนึ่ง มีคนเซลฟี่อย่างเศร้าหมอง ต่อมานุ่งห่มขาวที่สิบสองบริจาค ต่อมา มีคนบอกว่าไป ไป นิมนต์พระไป เขาเรียกว่าไปนะ ไปเชิญวิญญาณ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า บุคคลแต่ละคนจะรับรู้เรื่องนี้เนี่ยรับรู้ยังไง รับรู้ยังไง เป็นไม่ได้ไหมว่าพระเจ้าตา ก็ไม่รู้เรื่องข้างล่าง แต่พระเจ้าตาอาจจะไปรู้ว่า เออน้องเดินไปน้องอาจเดินไปแล้วก็ไปไปตายข้างบน เพราะว่าเหมือนพระเจ้าตาไม่ได้มี เหมือนไม่ได้ตกใจอะไร คำว่าคำว่าเชิญดวงวิญญาณเนี่ย เหมือนกับว่าที่นั่นเป็นการพบศพครั้งแรกแต่ไม่ใช่วันที่สิบสี่ เหมือนกับว่าพระเจ้าตาเนี่ยหรือหลายคนอาจจะถูก อาจจะถูกหลอกอีกครั้งหนึ่งว่าไปเจอครั้งนั้นอาจจะบอกว่าเนี่ย หรืออาจจะรู้แล้วว่ามันมีรองเท้าไปอยู่แล้วเป็นไปได้ไหมว่า ทุกคนได้เคลียร์แล้วว่าน้องขึ้นไปแล้วก็ไปเสียชีวิต เพราะว่ามันเหมือนเรื่องปกติตาก็ไม่ได้ตกใจพระเจ้าตาก็ไม่ได้ตกใจอะไรเพราะบอกว่าไปอัญเชิญคำว่าอัญเชิญดวงวิญญาณเนี่ยหมายความว่าต้องเจอที่นั่นที่แรก เจอที่ถ้ำ เข้าใจไหมฮะถ้าใครเข้าใจอย่างที่ผมพยายามที่จะสื่ออยู่กดหัวใจรัวๆครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าการหลอกกันเอง อยู่ด้วยหรือไม่เช่น เช่นพระเจ้าตาอาจจะไปรับรู้แค่ว่า พระเจ้าตา พระเจ้าตาเนี่ยขึ้นมาสิ เนี่ยน้องขึ้นมาบนเขาแล้วก็ตายเนี่ยอยู่ในถ้ำเนี่ย เพราะว่าการเชิญวิญญาณเนี่ยหมายความว่าเหมือนมันเหมือนคำว่ามันเหมือนการ ไปเห็นคนตายที่นั่นครั้งแรกแล้วก็จะเชื่อว่าวิญญาณอยู่ตรงนั้น แล้วก็ทำเชิญเป็นไปได้ไหมว่า พระเจ้าตาและหลายคนก็ยังงงอยู่ว่ามันอะไรกันแน่ คำว่าเชิญแสดงว่าไปเจอครั้งแรกเป็นไปได้ไหมว่าพระเจ้าตาก็ถูกหลอกว่า เด็กไปอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ก่อนวันที่สิบสี่ เนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกคนก็งงกันน่ะทุกคนภายในก็งงคนมันต้องมีคนรู้ทั้งหมดกับคนรู้บางส่วน แล้วแต่ว่าคนคนนั้นอยากให้คนในในสามบ้านเนี่ยจะรู้จุดไหนรู้เวลาไหน นะครับ ท่านคิดเหมือนผมไหมท่านคิดเหมือนผมไหม การหลุดออกมาว่ามีการเชิญวิญญาณหมายความว่าผู้เฒ่า มันเหมือนกับว่าการรับรู้ของผู้เฒ่าเนี่ย จะต้อง ไปเชิญ ในจุดแรกที่ไปพบศพก็เข้าใจว่าน้องขึ้นไปตายบนถ้ำ ก็เลยอยาก พาศพมา แล้วก็ ต้องเชิญวิญญาณมา แต่ เหมือนพระเจ้าตางงว่า หายไปเนี่ย หายไปเนี่ย ก็ตาเห็นว่าอยู่ในถ้ำแสดงว่า สังคมยังบอกว่าหายหายหาย คือใครจะงงของใครใครกำลังงงใคร ใครกำลังสับสนสิ่งที่เกิดขึ้นไหมเนี่ย เพราะว่า แต่พระเจ้าตาเนี่ย ก็มาเห็นพร้อมกับคนทั่วประเทศ คือวันที่สิบสี่ แต่อยู่บนโขดหิน พระเจ้าตาก็เลยงง เอ้าอยู่ในถ้ำทำไมอยู่ในโขดหิน เป็นต้น แสดงว่าการรับรู้ต่างกัน แล้วแต่ว่าใครจะให้ใครรู้ตอนไหน นะครับ อันนี้สำคัญนะแต่ที่แน่ๆที่เราพวกเราพูดตรงนี้แสดงว่าวันที่สิบสี่จัดฉาก สิบสี่จัดฉาก หรือมันมีการพยายามที่จะทำให้เรื่องมันมันรัดกุม เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นตรงนี้ให้คนรู้มากนะอย่างนี้ต้อง ต้องปิดปากต้องอะไรไว้นะต้องดูต้องดูจับตาคนเหล่านี้ไว้นะ จับตาคนเหล่านี้ไว้นะเดี๋ยวจะไปพูดไปนั่นไปนี่ จะมาอยู่กับฝั่งจำเลยไม่ได้นะต้องเรียกกลับนะต้องเรียกกลับนะสมมติอย่างนี้นะเราก็คาดเดาไป นะครับเขายังคาดเดาไปเลย เราต้องคาดเดาได้ นะครับคาดเดาได้ ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับวันที่สิบสี่จัดฉาก มีบางคนรับรู้อยู่ในอยู่ในถ้ำแล้วก็คิดว่าน้องตายในถ้ำก็เลยไปเชิญวิญญาณ ทีนี้ ให้เห็นว่าลุงพลไปเจอวันที่สิบสี่เหมือนกับชาวบ้าน จึงไม่ใช่ลุงพล เพราะลุงพล ไปเจอวันที่สิบสี่ แต่ทุกคนรู้ว่า อยู่ในถ้ำตั้งแต่วันวันก่อนวันที่สิบสี่ ชัดเจนนะฮะชัดเจนนะชัดเจนยังกับอะไรดีครับลุงพลบริสุทธิ์ แต่ว่าประหลาดใจมากคือทำไมเรื่องมันเปลี่ยนไปมาก หลังๆมาเรื่องมันเรื่องมันเปลี่ยนไปมากจนเรียกว่า กลายเป็นว่า อ่า จะให้ลุงพลเป็นคนอุ้มอุ้มไปยังไงยังไม่รู้ว่าอุ้มไปตรงไหน ก็ไม่แปลกครับถ้าศพไปไปปรากฏในวันที่สิบสี่แสดงว่ามันผ่านมือมาเยอะแล้วเพราะว่าการไปทำอัญเชิญวิญญาณมาแสดงว่ามีการ มีการนำร่างออกมาจาก มีการนำร่างออกมาจากถ้ำ ก็แสดงว่ามีการสัมผัสเต็มไปหมดเลย แต่ทำไมทุกคนก็รู้ว่าไม่เป็นอย่างนี้ทำไมไม่พูดความจริงทำไมยังไปเล่นตามคือไปพบศพวันที่สิบสี่ก็ยังไปเล่นตามเขาอยู่ เช่น เออ อย่าไปเลยเดี๋ยวช็อกเนี่ยอย่าไปเลยเดี๋ยวช็อกเนี่ย แสดงว่าลุงพลป้าแตนไม่รู้เรื่องอยู่สองคนครับ ปลายเหตุเลยครับ เช่นป้าแตนงงเลยว่าทำไมต้องช็อก ต้องให้ลุงป้าแตนไปดู ไปนอนดูในในโรงพยาบาล ตามที่นิยาย แล้วลุงพล จะรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ย ลุงพลจะรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ย ป้าแตนก็ยังไม่รู้แล้วลุงพลจะรู้ได้ยังไง ศพสะอาดถูกล้างไม่ให้มีร่องรอยเออใช่ฮะมันมันเหมือนกับว่า เออไปรับ ไปรับออกมาจากถ้ำ เพราะเชิญวิญญาณแสดงว่าต้องเอาศพมา แล้วมันมาเปลี่ยนความคิดเมื่อไหร่เนี่ย หรือยังไงผมไม่เข้าใจเลยนะฮะ นะครับสวัสดีครับคุณน้องอาร์ตนะฮะคุณจิรวัฒน์ วันนี้ชัดเจนนะครับอัญเชิญ คำเชิญ คำอัญเชิญวิญญาณที่ถ้ำแสดงว่าเจอศพที่ถ้ำก่อนแล้วครับแล้วย้ายไปใช่ครับคุณชาลีครับ ดังนั้น ทำไมจึงระวังพระเจ้าตามากครับทำไมจึงระวังพระเจ้าตามากแสดงว่าพระเจ้าตาเขารู้ในจุดของเขารู้ นอกจากพระเจ้าตารู้ในเท่าที่ คนบางคนอยากให้รู้ พระเจ้าตาคือผู้หลักผู้ใหญ่ความเชื่อของผู้ใหญ่ก็คือตายที่ไหนก็ไปอัญเชิญ วิญญาณที่นั่น พระเจ้าตาอาจจะเข้าใจว่า อาจจะมีคนบอกเขาว่า น้องขึ้นไปเอง แล้วไปเสียชีวิตตรงนั้นสมมติว่ามันมีการแต่งเรื่องมาอีกพระเจ้าตาก็ไปไปตามเรื่องเขาแล้วก็ไปเข้าใจอย่างนี้ นะฮะแต่ว่าเมื่อเรื่องมันดังขึ้นทั่วทั่วประเทศเนี่ย แกก็คงงงแกก็คงงงในงงวะเอออะไรวะ เออเราก็ไปเชิญวิญญาณเออทำไมเรื่องมันเป็นอย่างนี้วะทำไมเป็นลุงพล ดังนั้นเวลาแรกๆแกจะปกป้องลุงพลมากๆเลย แกบอกว่า ถ้าจะสงสัยลุงพล คงหา คงหาข้อมูลไม่ได้หรอกเหมือนเหมือนเขาพูดอย่างนี้ เหมือนเขาพูดอย่างนี้เหมือนตาอ่ะพระเจ้าตาพูดอย่างนี้ ดังนั้นแรกๆแกจะปกป้องลุงพลมากๆนะเพราะว่าแกเริ่มอาจจะสับสนวุ่นวายแกก็ เช่น ถ้ามันเริ่มจาก ศพบนเขามันก็ผิดเพี้ยนละมันผิดจากที่ที่แกรับรู้เพราะแกรับรู้ในถ้ำ นะครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆครั้งเนี่ย เวลาแกพูดเนี่ยแกก็พยายามที่จะคงงงๆว่าจะเอายังไงดีจะพูดยังไงดี จะปกป้องลุงพลหรือจะยังไงเพราะทางนู้นก็ ลูกทางนี้ก็ลูก นะครับ แกคงปวดหัวนะดูนะ นะครับ นะครับ ชัดเจนนะฮะเริ่มพอมาแกะประเด็นนี้เริ่มจะเห็นอะไรบางอย่างครับลุงพลรอดแน่นอนครับผมเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เรากำลังพูดอยู่ผมเชื่อว่าคนในกกอก ยิ่งรู้ดีกว่าพวกเรา คนในกกอกยิ่งรู้ดีกว่าพวกเรา ยิ่งได้รู้ว่า ทีมทนายได้มีพยานยี่สิบกว่าปาก โดยมากก็คือ จะ พูดในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่จำได้ไหมครับ พยานยี่สิบกว่าปากคือจะพูดในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยเอาไปเป็นพยานแล้วก็ ทำชุดข้อมูลขึ้นมาใหม่ เหลือสองวันจะสมบูรณ์ แค่สาวปานคนเดียวก็ยังแย่แล้ว หมายถึงว่าฝั่งนู้นนะ ยังยังอยู่ไม่ได้แล้วครับ แน่นอนครับทุกคนที่พาไปก็คือรู้เท่าที่รู้ เห็นเท่าที่เห็นไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้เห็นอะไร เท่าใดก็บอกว่าเห็นเท่านั้น นะครับโอ้โหครับไหนใครฟังเมื่อกี้แล้วยืนยันเลยว่าลุงพลเนี่ย บริสุทธิ์ผุดผ่องยองใหญ่มากๆเลยในกรณีนี้ ถ้าชัดเจนนะในครั้งนี้นะครับขอหัวใจรัวๆชุดสุดท้ายครับ หัวใจรัวๆชุดสุดท้ายครับ ส่วนขอบคุณทุกท่านนะครับที่จะมาชมทีหลังอาจารย์นะครับลงนะครับเพราะว่าท่านอาจจะไม่ว่างนะครับ ขอบคุณมากครับนี่ฮะ ไม่แปลกหรอกครับที่คดีนี้ ที่ทนายบอกว่าไม่มีคนร้าย ไม่แปลกเลยไม่มีคนร้าย ชัดเจน <laughs> มันมีหลายมันมีหลายช็อตมันมีหลายจุดแต่จุดนี้ วันที่สิบสี่จัดฉาก เพราะพระเจ้าตา เชิญวิญญาณมาจากถ้ำ พระเจ้าตาอาจจะถูกหลอก ว่าน้องขึ้นไปแล้วก็ตาย หรือยังไงเพราะพระเจ้าตาจำแต่ อยู่ในถ้ำแกก็เผลอพูดออกมา เผลอพูดมา อันนี้ข้อเท็จจริงประการใดเราก็ไม่แน่ใจเราอาศัยคำพูดของคนเหล่านั้นเพื่อมาปฏิปต่อมาวิเคราะห์นะครับ นะรู้สึกตั้งนานแล้วครับว่าบริสุทธิ์อ๋อขอบคุณมากครับลลิตากุลิตาสุดยอดแต่ละคนนะสุดยอดเลยนะข้อมูลเหล่านี้มันอยู่กับ ความคิดพวกเราหมดแล้ว นะติดด่านสองด่านค่ะออพี่ขอบคุณมากครับเพื่อนสาวนะครับชัดเจนนะฮะ โอ้โหเวลาพูดไปเรารู้สึกว่ายิ่งยิ่งเราจับประเด็นให้มันชัดขึ้นเราเราจะมีความสุข เราจะมีความสุขเพราะว่าความรู้สึกเราว่า ลุงพลไม่ใช่ลุงพลไม่ใช่นะครับ อันนี้ชัดเจนนะไม่แปลกแล้วครับว่าทำไมตอนเนี้ย ใครไม่รู้ผมไม่รู้ว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องขนาดไหนนะ แต่ถ้าจับอาการตอนนี้ต่อไปครับจับอาการดีๆนะครับ จับอาการคนเหล่านี้ดีๆนะครับ เขาจะท่องจำบางอย่างแล้วก็เขาจะพูด ได้ขนาดไหนเขาจะพูดได้เนียนขนาดไหน นะครับ ประเด็นเต็มหมดเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่นะครับประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มโดยประมาณเนาะถ้ายังไม่หลับนะครับมาพูดคุยให้ได้สัก สองร้อย สามร้อยคนเนาะนะแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณ ถึงหนึ่งร้อยกว่าคนนะครับที่มาให้กำลังใจอาจารย์นะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ